สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องเปเจ มาเวล ทู นะครับผมก่อนจะไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิว ที่จับเวลานะผมคืออันนี้นะผม แล้วก็คลิปนี้ ผมจะมีการใช้ให้ดูนะว่าใช้ไงนะผม ครับนะครับ เดี๋ยวเรามา แกะกล่องเลยนะผม ดูครับ นี่ครับเราจะมาแกะเลยนะผม นี่นะโอ้ ไอ
หลายคนถามว่าคู่มือไปไหนครับผมนะครับในกล่องมันมีฮะความจริงครับผมแกะมาเล่นก่อนแล้วนะครับผมคู่มือผมเอาไว้ในห้องนะครับผมมันจะเป็นคู่มือวิธีการใช้นะครับผม
นี่ครับ ไม่รู้ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะครับผม
มันคือที่ติดโต๊ะนะครับผม มันก็จะใช้ถ่านอยู่ สองก้อนนะครับผม วิธีใช้ใช้ไง ใช้ไงครับคุณคิมคิ
นะครับเปิดเริ่มมาเปิดเริ่ม
คุณไม่ซูมเหรอครับคุณคิมคิ
เออสู้นะครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับกดกด
คุณคุณทำกล้องให้มันตรงหน่อยครับ
ครับครับ ครับ
เอาเอามันได้แล้วคีเอา
นี่ครับกดตรงนี้ครับนี่เป็นการเริ่มนะครับผม การวางมือเป็นการ คือนี่ วางวางวางมืออย่างนี้ แล้วสีแดงสีเขียวจะขึ้นแล้วครับผมแล้วถ้ายกมือเวลาขึ้นถ้ากด
อ่าแล้วทำไงให้เวลาตรงนี้มันหายไปครับผม
ถ้าเวลาให้ตรงนี้มันหายไปคือกดเริ่มใหม่ครับ
ส่วนไอ้ตรงสองปุ่มนี้ครับผม สอง ส่วนไอ้สองปุ่มนี้ครับผมผมไม่รู้นะว่ามันใช้ไงแต่ช่างเถอะไปมาครับผมผมจะใช้ทั้งสองคนแกครับผมผมจะให้คิมพี ใช้ในตัวนี้ครับผมก็คือรูบิกธรรมดามาตรฐานไม่มีแม่เหล็กนะครับผม ไม่มี ไม่มีรุ่นนะครับผมและผมก็จะใช้เป็น รูบิกหมวกแดงนะครับผม
หนูน้อยหมวกเขียว
อย่างแรกครับผมเราจะมาทำให้มันมั่วเราจะสลับกันนะครับผม
เนื่องจากผมไม่ใช้
รูบิกธรรมดาเพราะว่า <coughs> ผมแก้เป็นแค่สองชั้นครับผม ก็เลยต้องใช้ รูบิกหมวกแดงครับผม อ่าผมก็จะประมาณนี้นะครับผม
สมลมแดงทางงานหาหามีสม อ่าเจอละสม เกะ
เรามาดูครับว่าเราจะ ใครจะแก้ก่อนนะครับผมเราเราจะใช้วิธีเป่าฉุบยิ่งนะครับผม
เป่าฉุบยิ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนครับผม
นี่เลย
เราจะมาทำวิธีการเป่ายิงฉุบนะครับผมว่าว่าว่าเฮ้ย ว่าว่าใครจะได้เริ่มก่อนครับผม มาครับผม เฮ้ยเดี๋ยวผมขอดูลูกสักสิบห้าวิครับผมเดี๋ยวผมจะให้คิมคีบอกว่าหมดเวลาลูกครับผม
ต้องส่งเบิ่งลูกว่ะ หมดครับ
พร้อมนะครับผมเราจะมาเริ่มกันเลยครับผม
เริ่ม
สวยเลยลืม
ดับสองดับสองว่ะดับสองว่ะดับสองว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลืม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 
ผม มืดๆว่ะไอ้ตอง
เออสั่งมันขี่ เฮ้ยอือหือสวยละพลาด
เฮ้ยทำสองไหนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเราก็ได้ชั้นหนึ่งแล้วนะครับผมเก็บชั้นสองครับผม มวนโอ้โหสับ เสียสับกับสองโตหัวชิบหาย โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้โอ้ยไอ้ชิโอ้โหถึกเฉย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผิดโอ้ไอ้ถูกเอ้า โอ้โหหนึ่งนาทีเจ็ดวิ
โอ้ยดึกจะดีกูอะไรอะลูก
มาครับผม ไปครับคุณคิมคิ
ไม่รู้แล้ว มาแล้วมาดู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 ลูกครับ
ดูลูกห้าวิ
นะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมบอกว่า อ่าครับพร้อมแล้วเริ่มครับผม
ไอ้จัดเลยไอ้จัดเลย มาดู เอฟ ที แอล โชว์เป็นสเต็ปครับ ได้เหมือนเป็นเจ๊อะ
ซึ่งถ้าใครอยากรู้ว่าทำไมคลิปนี้ไม่มีสุเจผมขอสักห้าไลค์ผมจะมาบอกนะครับผมว่าทำไมไม่มีสุเจ
ไปดิ
เดี๋ยวครับพี่สุ
เอาเนี่ย เจอ เจอพวกผิดละ
โอ้ย
เจอพวกผิดได้ไม่เป็นรูปเดียว
เอาผมไม่ได้ทำเลยนะครับเออต่อไปสูตรกัมปีนะครับผม สี่สิบแปดวิจบคลิปครับผม ส่วน ราคาที่ผมซื้อมานะผม มันมีหลายรุ่นแล้วมันมีหลายร้านนะผม ซึ่ง
ไม่
ผมได้มาก็ประมาณ
จริงๆมันได้เล็กกว่านี้นะว่าจะว่า
สองร้อยกว่าเอ้ยช่างมันเถอะ
เนี่ยแบบมันมันมันผิดพลาดกันไปแบบเหมือน
สองร้อยกว่านะครับผม
โอเค
ซึ่งมันมีหลายร้านแต่ส่วนมาก ถ้าไม่ได้เป็นครั้งแรกที่ซื้อใน TikTok ใน TikTok
ดูนะครับดูนะครับดูนะครับผมจะทำเวลาให้เร็วที่สุดครับ ดูนะ
เฮ้ย มีแน่นอนครับผม เดี๋ยวอันนี้ไป
อันนี้ครับแปดวิโอ้
ขอให้ไปปิดติดตามใน TikTok นะครับผมสำหรับคลิปนี้ ผมจะให้คิมคีเป็นคนจบคลิปครับผม
ขอขอบพระคุณมากแล้วที่มาดูคลิปนี้วันนี้ <coughs> เนี่ย สำหรับวันนี้ เอ้ยสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับผมคิดว่าสนุกว่าถ้าสนุกถ้าสนุกคอมเมนต์นะ คลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ